ขั้นได้กินลาบก้อยอย่าลืมแก้วแพ้วผักเด้อพี่น้องเด้อขั้นได้กินผ้าเงินผ้าค่ำอย่าสิลืมกับเบียนห้าง ขั้นได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่เด้อ ขั้นได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมอ้อยอ้อมกับปูเด้อครับเด้อถือโอกาสสวัสดี พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสุขุสุขคนครับ กับ วันที่20 มกราคม 2565บ่ครับ
แม่ครับ
แม่นครับ เอาคือเก่าคือเดิมครับ เพิ่มเติมคือ
เข้า ตีตากู
<laughs> เพิ่มเติมคือ ควายโค้งสางควายงามครับสวัสดีครับ
คุยครับ สวัสดีครับ
เสียออกคอกหัวห้างครับ คือเก่าครับมื้อนี้พรีเซนเตอร์มาจับควายให้ครับ นี่ครับควายแม่แม่แยกลูกเป็นบ่ครับ
แม่ครับ
ลูกให้ลูกงามบ่ครับ
งามครับ
งามเด้อครับเพิ่นว่าลูกงามเด้อครับนี่โค้งสร้างดียาวดีนะครับ สูงร้อยเท่าใดครับ
245ครับ
สูง133 34นะครับ นี่ครับวัดต่ำๆไว้นะครับ เด้อพี่น้องผู้ใดกำลังมองหา ควาย หู้บ่ครับนี่
หูครับ
หู้นะครับ เปิดไว้ในราคาเท่าใดล่ะครับ
55ครับ
55,000เด้อครับ นี่ครับควายราคา55,000เด้อพี่น้องเด้อราคานี่หาเพิ่นต่อสิได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะครับเนาะ ราคานี่เพิ่นต่อได้เนาะครับ ระวังเขามันนะครับ <laughs> นี่ครับจูงออกมาอีกนะครับ นี่ย่างให้เพิ่นเบิ่งแน่ขามันถกบ่ รับประกันบ่ รับประกันทุกแนวแม่นบ่
แม่ครับ
รับประกันขาถกขาถอนหางดอก เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
55,000
55,000ราคาต่อรองได้ ส่งทั่วประเทศบ่นี่ครับ
ส่งครับ
ส่งทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ท้องว่างบ่ท้องว่างบ่
ว่างครับ
ท้องว่างนะครับรอผสมพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายโค้งสร้างดีเอาไปผสมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับติดต่อมาได้นะครับเด้อติดต่อเบอร์ใดครับ
เบอร์เอฟซีแล้วครับ
MK ชาแนล นะครับ 0643231619 ครับ 0643231619 ครับควายตอนนี้บ่มีหญ้าเด้อพี่น้องเด้อควายขาดน้ำเลี้ยงครับ นี่ครับ
เขาจะจิ้มด่ากูบอกว่า
นี่ครับงามงามเด้อพี่น้องตัวเง่าเง่าว่าเป็นรถไฟเป็นบ่ครับ
แม่ครับ
<laughs> รถไฟเคยเห็นบ่ครับ
ใช่ครับ
รถไฟเป็นยังไงครับ มีไฟบ่
บุโลครับ บุโล
รถไฟมีไฟอยู่บ่
มีครับ
ลูกบึ้มบึ้มเลยติ
โอ้ยเขาจะจิ้มด่ากู
โอ้ยทั้งจับทั้งดากไว้เลยครับเอาไปผูกครับเอาไปผูกให้พ่อใหญ่นงเอาไปเข่าคอก พ่อใหญ่จำนงเป็นโคดนะครับ โคดกะเซ่แล้วนะครับมื้อนี้ โคด สองเศร้านะครับผุน เอาพี่น้องท่านใดอยากได้ควายโค้งนะครับจังติดต่อมาเลยครับเอานี้ตัวนึงบ่
พูดให้นึง
เอาครับเอา อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
ไม่รู้ครับ
แม่ลูกเตี้ย ลูกเถิกบ่
น้องเข้าไปเลยครับ
ลูกเถิกเตี้ยนี่
แม่ครับ
เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
55,000
55,000คือกันสองตัวกับ55,000 ตัวเดียวกับ55,000
แม่ครับ เพื่อนผมหนึ่ง
หุ่นตีตัวนึงตัวนั้นเท่าไหร่นั่น
59
เอาตัวนี้ก้อนครับนี่ คืองามแถวบัดนี้
ห้ามครับ
หูบ่
หัว
สูง122 23นะครับนี่
3ครับ
กะทิประมาณใส่125เด้อพี่น้องเด้อ ควายสถานะท้องว่างนะครับขึ้นเราเทื่อนึงนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายราคาย่อมเย่านะครับนี่ให้ลูกดีดีนะครับอีเตียนี่ ครับ ลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวที่สองนะครับตัวผู้นี่ตัวที่สามสิมาเลยครับนี่เบิ้งลูกเขาด้วยครับ บักหยังเกาะ
เซอร์บะเมี่ยงครับ
ฮะ
บะเมี่ยง
โอ้ คือมันซื้อว่าจังไดควายน้อยตัวนี้
ว่าบะฝรั่งครับ
บอกเบิ่มน้อย
ครับ
เบิ่มเลยครับนี่เพิ่นว่าเบิ่มสั่นเสียออกว่า เปิดไว้ในราคาเท่าใดก็ครับ
ใจเอวาฮ่าฮ่าครับ
จานเอว่าหาหาเด้อครับนี่ราคา55,000เด้อพี่น้องเด้อควายสองตัว หน้าตาดีหน้าเขาดีนะครับผุ่นแข้งขาดีเล็บดี ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้นะครับพี่น้อง ต่อรองน้ำเสียออกบ่
แม่ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เอาวัฒนธรรม ไอแม่ครับ
โทรน้ำไอแม็กได้ครับ 0643231619ครับพี่น้องท่านใดซื้อควายนะครับมีเสือให้อีก เสือแถมนะครับนี่ครับเสือคือ จานออกคอกงัวห่างนี่ครับนี่ MK Channel นี่ครับ MK Channel นี่ครับเอาจบลงไปครับควายแม่งามๆครับแม่นั่นขายบ่ครับเนี่ย
ใช่ครับ
นั่นครับแม่เกียรติ
ขายครับ
แม่มูลานนะครับ
ปักดัง ปักดังแข็ง
ครับผมไปพาไปเบิ้งแม่จับได้บ่ครับเนี่ย
ได้
นะครับ
หัว
หูที่จับได้บ่ล่ะครับมันเสียกสั่นนี่แหละครับ เสียกสั่นเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจ ควายแม่นี่อยากไปเอาไปเลี้ยงนะครับจังติดต่อมาเด้อครับเด้อ แม่นี่เปิดไว้ในราคา35,000นะครับนี่โครงสร้างดีสูง122 23คือกันเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ควายแม่นะครับควายแม่โครงสร้างดีนะครับบ่ได้ล่างเด้อพี่น้องเด้อควายเกียกตม นี่ครับ เอาพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ควายไปเลี้ยง หรือว่าอยากได้งัวกับมีนะครับติดต่อมาได้นะครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
0643231619ครับ0643231619ครับ อยู่ดีมีแห้งสุกูสุคนครับสำหรับถ่ายคลิปฝากพี่น้องกด ฝากพี่น้องเนี่ย
กดไลค์กดแชร์ช่อง FK ชาแนลเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้กะ ให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุกูสุคนครับผู้ใดเอางัวควายไปก็ให้มันหมันนะครับเด้อ สำหรับ MK Channel กับเสียออกของงัวห่างก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ